ตัวอย่างการทำตู้ฟิวส์เก้า string งานโซลาร์เซลล์ เลือกใช้กล่องโพลีคาร์บอเนตรุ่น เค ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ กล่องโพลีคาร์บอเนตฝาใส Protection Class ทู กล่องเป็นฉนวนในตัวไม่นำไฟฟ้า ขนาดกว้าง หกสิบ สูง สามสิบ เซนติเมตร ด้านข้างเรียบสามารถเจาะใส่เคเบิลแกนตามจำนวน in และ out ได้เลยค่ะ การเปิดกล่องสามารถทำได้ง่ายดาย เพียงแค่หมุนสกรูครึ่งรอบเท่านั้นก็สามารถเปิดได้อย่างง่ายดายค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการเจาะกล่องสามารถใช้สว่านไฟฟ้าร่วมกับดอก เจ ดี หรือดอกโฮซอได้เลยค่ะ เมื่อ mark ระยะรูเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการเจาะรูใส่เคเบิลแกนได้เลยค่ะ หลังจากนั้นมาวัดขนาดความยาวของรางสำหรับติดตั้งตัวฟิวส์ทำการตัดความยาวด้วยเครื่องตัดราง อุปกรณ์สำหรับยึดรางเข้ากับตู้ก็จะใช้สกรูสองขนาด และขายยกราง สองจุดห้า เซนติเมตร หลังจากนั้นมาเตรียมฟิวส์สำหรับเก้า string กันเลยค่ะ ตู้เก้า string เราจะใช้ฟิวส์ฝั่ง in เก้า ชุด และฝั่ง out เก้า ชุด รวมทั้งหมดเป็น สิบแปด ชุดค่ะ fuse holder ที่เราใช้เราขอแนะนำเป็นฟิวส์ที่มีมาตรฐานไม่ลามไฟ ใช้งานง่าย จบงานเร็ว ส่วนฟิวส์ลิงก์หรือลูกฟิวส์ก็เช่นกันค่ะ เลือกฟิวส์ที่ได้มาตรฐานอย่างเช่นตัวนี้เราใช้ฟิวส์ขนาด ยี่สิบ แอมป์ เคเบิลแกนที่เราใช้เป็นเคเบิลแกนขนาด เอ็ม สิบหก คูณ หนึ่งจุดห้า และเป็นเคเบิลแกนป้องกันฝุ่นกันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด มีลักษณะเกลียวยาวล็อกแน่นไม่หลุด เราใช้เคเบิลแกนทั้งหมด สามสิบหก ตัว ฝั่ง in บวก ลบ สิบแปด ตัว ฝั่ง out บวก ลบ สิบแปด ตัว หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำการติดตั้งอุปกรณ์ลงตู้กันเลยค่ะ เริ่มจากติดตั้งอุปกรณ์เคเบิลแกนฝั่ง in และฝั่ง out ต่อมาเตรียมอุปกรณ์สำหรับยึดรางเพื่อติดตั้งฟิวส์ ทำการติดตั้งขายกรางขนาดสูง สองจุดห้า เซนติเมตร ทั้ง สาม ตำแหน่ง ยึดรางเข้ากับขายกรางให้แน่น ติด stopper หัวท้ายเพื่อเริ่มใส่ฟิวส์ค่ะ ทำการติดตั้ง fuse holder ได้เลยค่ะ จัดบีบอุปกรณ์ให้แน่นและจบด้วย stopper ล็อกเพื่อไม่ให้ฟิวส์ขยับค่ะ ขันสกรูและ stopper ให้แน่นทุกตัวนะคะ ขั้นตอนต่อมานำ fuse link หรือลูกฟิวส์ติดตั้งใน fuse holder เช็คขนาดลูกฟิวส์ให้ถูกต้องก่อนนำมาติดตั้งใน fuse holder ใช้เวลาเพียงไม่นานก็สามารถติดตั้งอุปกรณ์ฟิวส์สำหรับ เก้า สตริงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียกได้ว่าประหยัดทั้งแรงงานและเวลาได้ดีมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ประกอบตู้ฟิวส์เสร็จ อย่าลืมเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยนะคะ ติดสติกเกอร์แจ้งเตือนอันตรายจากกระแสไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ให้เรียบร้อยค่ะ เพียงเท่านี้ก็สามารถนำตู้ไปใช้งานได้แล้วค่ะสนใจกล่องโพลีคาร์บอเนตเพื่อนำไปทำตู้ฟิวส์ตู้ combiner สำหรับงานโซล่านึกถึง C-supplier ค่ะ